เปิดร้านตรงที่ท่าน้ำนนท์เปิดวันแรกต้องบอกว่าผลตอบรับดีมาก เอ๊ะไปเห็นเหมือนแบรนด์ยักษ์มาเปิดตามหลังเรา มันจะกระทบเราขนาดไหนเงี้ยค่ะ ลูกค้าเหมือนพอเจอของใหม่เขาก็เห่อไปหาของใหม่มันเป็นเรื่องปกติ ถามว่าจะสู้ได้ไหม เรื่องคุณภาพเรื่องรสชาติต่างๆของเราอ่ะมันไม่ด้อยไปกว่าแบรนด์เหล่านี้ ถ้าคนได้มาลองของเราเนี่ยก็จะรู้ว่าของเราไม่ได้แพ้เจ้าอื่น แบรนด์หมิงคิแบรนด์สัญชาติไทย จุดเด่นของหมิงคือ ด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าคนไทยชอบอะไร 90% คือวัตถุดิบจากในไทยค่ะ peak ๆหน่อยก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ทุกอย่างเงี้ยค่ะ มันต้องมีการเริ่มต้น คือเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าวันนี้เราไม่เริ่มเราก็อยู่ที่เดิมเราอยู่ที่ศูนย์ทำดีกว่าไม่ทำคุณจะรู้ได้ยังไงว่าวันหนึ่งคุณอาจจะประสบความสำเร็จเป็นร้อยล้านก็ได้ ชื่อมงหมิงค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์หมิงคิ แบรนด์สัญชาติไทยค่ะ ตัวเราเองเนี่ยหมด passion ในการทำงานประจำเบื่อกับการที่ต้องไปเป็นลูกจ้างคนอื่น อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจลาออก แล้วก็ไปขายของออนไลน์แรกๆก็บอกว่าขายดี เราก็เลยกล้าลงทุนหนักขึ้น สต็อกก้อนใหญ่ขึ้น แต่ปรากฏว่าไม่เป็นอย่างที่คาด ด้วยโควิดก็มาเศรษฐกิจก็แย่อะไรเงี้ยค่ะ ขายไม่ออก หรือว่ามันไม่ใช่ทางของตัวของหมิงเอง เลยคิดว่าชอบอะไรชอบทานไอศกรีม ก็มองว่าทำไมเราถึงไม่ทำแบรนด์ของไทยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ลองเอาจุดเนี้ยที่เราชอบมาพัฒนาต่อไป มันเลยเหมือนกับเป็นจุดเริ่มต้นของแบรนด์หมิงคิเนี่ยแหละค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ถ้าคิดอะไรค่อนข้างคิดการใหญ่ ตั้งเป้าว่าเราก็อยากจะเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงแบบว่าคนไทยรู้จัก ก็เลยเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ทดลองสูตรต่างๆ ด้วยตัวเราเอง เริ่มให้เพื่อนๆญาติๆช่วยกันชิมว่าโอเคไหมเขาบอกโอเคอ่ะงั้นเราก็ลุยต่อโดยการเปิดร้านมาจบตรงที่ท่าน้ำนนท์เห็นว่ามันเป็นแหล่งชุมชนและมีชื่อเสียงอยู่นนทบุรีอย่างเงี้ยค่ะ พอคุยวันนั้นตัดสินใจบอกโอเคจอง คือวันแรกๆ ถ้าเห็นภาพหน้าร้านก็คือจริงๆป้ายหน้าร้านยังไม่มีเลย เหมือนกับเอาแบนเนอร์ไปติดเป็นไวนิลเฉยๆแต่เราคิดว่าเฮ้ยมันต้องเปิดแล้วอะเราไม่สามารถที่จะทิ้งค่าเช่าเราแต่พอเปิดวันแรกต้องบอกว่าผลตอบรับดีมาก เอ๊ะไปเห็นเหมือนแบรนด์ยักษ์มาเปิดตามหลังเรา มันจะกระทบเราขนาดไหนเงี้ยค่ะ ลูกค้าเหมือนพอเจอของใหม่เขาก็เห่อไปหาของใหม่มันเป็นเรื่องปกติ ยอดเราก็อาจจะมีตกลงบ้าง แต่เราก็พัฒนาจัดกิจกรรม ดึงดูดให้แบบว่าลูกค้าซื้อซ้ำหรือโปรโมชั่นทางการตลาด แล้วลูกค้าเก่าของเราบางคนเขาไปทานอีกร้านหนึ่งแล้วเขากลับคิดว่ารสชาติไม่ถูกปากเขา เขาก็จะกลับมาซื้อร้านเราแบบนี้ค่ะ ถามว่าจะสู้ได้ไหม เรื่องคุณภาพเรื่องรสชาติต่างๆของเราอ่ะมันไม่ด้อยไปกว่าแบรนด์เหล่านี้ ถ้าคนได้มาลองของเราเนี่ยก็จะรู้ว่าของเราไม่ได้แพ้เจ้าอื่น จะพยายามพัฒนาแบรนด์อย่างต่อเนื่องทำให้มันดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าสู้ได้ในอนาคตค่ะ จุดเด่นของมิงคือด้วยความที่เราเป็นคนไทยเนี่ยเราก็จะรู้ว่าคนไทยชอบอะไร 90% คือวัตถุดิบจากในไทยค่ะ ไอศครีมนะคะ มีเป็นตัว milky นะคะ หรือว่ารสนมนะคะ แล้วก็รสช็อกโกแลต แล้วก็ two-tone คือ 2รสผสมกัน คือเริ่มต้นที่ 15 บาท แล้วก็ตระกูลชานมนะคะ เริ่มต้นที่ 30 บาท น้ำผลไม้นะคะ ก็จะมีน้ำเลมอนเนดเริ่มต้นที่ 20 บาท แต่อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่คนชอบมากินของร้านหมิงคิก็คือเป็นตัวน้ำองุ่นไซมัสคัสค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ 35 บาทเท่านั้นของปิงซูเริ่มต้นที่ 49 บาทค่ะเราอยากให้ความคุ้มค่ากับผู้คนด้วยมันเหมือน win-win ทั้งคู่อะพลิกๆหน่อยก็จะอยู่ประมาณ 20,000 เป้าหมายก็คืออยากให้เป็นแบรนด์ที่รู้จักไปทั่วประเทศ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่ 7 สาขา ในปีนี้เราก็มองว่าอยากจะเปิดให้ได้ 30 สาขา ในปีหน้าก็อยากให้ได้ 100 สาขาแบบนี้ค่ะแฟรนไชส์นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 640,000 กว่าบาท ได้ทั้งอุปกรณ์ภายในร้านทั้งหมดคือพร้อมเปิดร้าน คนที่ทำไม่เป็นเรามีทีมนะคะ ที่จะคอย training คือมีสอนครบทั้งหมดค่ะ ทุกอย่างเนี้ยค่ะ มันต้องมีการเริ่มต้น คือเราไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าวันนี้เราไม่เริ่ม เราก็อยู่ที่เดิม เราอยู่ที่ศูนย์ทำดีกว่าไม่ทำ คุณจะรู้ได้ยังไงว่าวันหนึ่งคุณอาจจะประสบความสำเร็จเป็น100 ล้านก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ขอฝากแบรนด์หมิงคิแบรนด์สัญชาติไทยไว้กับทุกคนด้วยนะคะ ฝากทุกคนอุดหนุนแบรนด์หมิงคิแบรนด์คนไทยสัญชาติไทยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ